เรื่องที่6ธรรมของสัตบุรุษไม่เก่า พระพุทธภาษิต ชีรันติเวราชรธาสุจิตตา อโทสรีรัมปิชรังอุเปติสตัญจะธัมโมนะชรังอุเปติ สันโตหเวสัพพิปเวดยันติ แปลความว่า ราชรถที่วิจิตรสวยงามยังคร่ำคร่าได้ แม้สรีระร่างกายก็เข้าถึงชราได้ แต่ธรรมของสัตบุรุษย่อมไม่เก่า สัตบุรุษสนทนากับสัตบุรุษเข้าใจกันดี อธิบายความ ในพระคาถานี้ ข้อความสองบาทแรกแจ่มแจ้งแล้วจะพรรณนาในบาทที่3และที่4ที่ว่า ธรรมของสัตบุรุษย่อมไม่เก่าและสัตบุรุษสนทนากับสัตบุรุษเข้าใจกันได้ดี สัตบุรุษ ในวงเล็บรูปสันสกฤต หรือสัปปบุรุษ ในวงเล็บบาลีผสมสันสกฤต ทั้งสองคำนี้มีความหมายอย่างเดียวกัน คือหมายถึงคนดี ตามธรรมดา คนเราทุกคนเกิดมาใหม่ๆยังไม่ดีไม่ชั่ว เมื่อเติบโตขึ้นใครทำความดีใส่ตัวมากก็ได้รับนามว่าคนดี ใครสั่งสมความชั่วมากก็ได้รับนามว่าคนชั่ว แปลว่าเรามาเติมดีเติมชั่วเอาทีหลัง ทำให้คนเป็นคนดี อธรรมสร้างคนให้ชั่ว เดิมทีเดียวคนประพฤติธรรมก่อน ธรรมที่บุคคลประพฤตินั่นเองหวนกลับมาปรุงแต่งสร้างสรรค์บุคคลนั้นให้เป็นคนดีน่าเคารพนับถือน่ากราบไหว้ อุปมาเหมือนเราตัดเสื้อก่อนแล้วเสื้อผ้านั้นก็ย้อนมาเป็นเครื่องประดับตกแต่งเราให้ดูสวยงามน่านิยม เสริมบุคลิกลักษณะ เมื่อธรรมของคนดีเข้าอยู่ในตนมากบุคคลนั้นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดี พระศาสดาทรงแสดงธรรมที่นำบุคคลให้เป็นคนดีไว้อย่างน้อย7ประการ ความจริงทรงแสดงไว้หลายปริยายในที่นี้จะนำมากล่าวเพียงปริยายหนึ่งที่เรียกว่าสัพพุริสธรรมแปลว่าธรรมของสัตบุรุษหรือคนดีมีดังนี้ 1. ธรรมัญญุตาความเป็นผู้รู้จักเหตุ อธิบายว่า รู้ว่าเหตุอย่างนี้ก่อให้เกิดผลอย่างนี้รู้เหตุของความเสื่อมเหตุของความเจริญและรู้อุบายที่จะหลีกจากเหตุของความเสื่อมดำเนินทางเหตุแห่งความเจริญ 2. อัตถัญญุตาความเป็นผู้รู้จักผล อธิบายว่ารู้ว่าผลนี้มีมาเพราะเหตุนี้ผลนั้นมีเพราะเหตุนั้นไม่สงสัยในผลผลดีมาจากเหตุดีผลชั่วมาจากเหตุชั่ว ทั้งสองประการนี้อาศัยซึ่งกันและกันแยกจากกันไม่ได้รวมความว่าเป็นผู้รู้ ความสัมพันธ์ในเหตุและผล เมื่อเห็นเหตุก็อนุมานถึงผล เมื่อเห็นผลก็สาวไปหาเหตุ แต่ความรู้ที่เกิดจากอนุมานยังไม่แน่เสมอไปอาจผิดพลาดได้ เช่นเราเห็นเหตุอย่างหนึ่งนึกว่าผลจะเป็นอย่างนั้นแต่บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คนทั้งหลายคิด ทั้งนี้เพราะเหตุผลเป็นเรื่องสลับซับซ้อนมาก อาจมีเหตุอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามาทำให้ผลที่คาดหวังไว้เปลี่ยนแปลงไป เรื่องเหตุผลจึงเป็นของฝากอย่างหนึ่งการเห็นผลแล้วสาวหาเหตุก็ไม่ใช่ของง่ายเพราะเหตุอาจมีหลายอย่างที่ก่อให้เกิดผลอย่างเดียว ความสุขความทุกข์ในชีวิตมนุษย์ที่สลับซับซ้อนก็เพราะความสลับซับซ้อนแห่งเหตุและผลนี้เอง ผู้แจ่มแจ้งในเหตุผลจึงหมดความสงสัยในชีวิต คนดีต้องเป็นคนมีเหตุผลเชื่อในเหตุผลเข้าใจในเหตุผล 3. อัตตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักตน ตรงกันข้ามกับความลืมตน ความลืมตนคืออาการที่มัวเมาในตนเข้าใจผิดในตนเข้าใจตนเกินตนที่เป็นจริงเช่นเป็นคนมีความสำคัญเล็กน้อยแต่สำคัญตนว่ามีความสำคัญมาก เป็นเหตุยกตนข่มท่านดูหมิ่นผู้อื่น ส่วนผู้รู้จักตนนั้นย่อมปฏิบัติตนเหมาะสมกับที่ตนเป็นไม่ทำตนให้สูงเกินต่ำเกินวางตนได้เหมาะไม่ขวางตาใคร พูดจาและวางกิริยาท่าทางแต่พอสมควรแก่ภาวะของตน ความรู้จักตนดีเป็นบ่อเกิดแห่งคุณธรรมคือการประพฤติตนดีเข้าไปเกี่ยวข้องกับใครก็ทำให้เป็นที่รักเคารพนับถือของบุคคลนั้นๆตามสมควรแก่ฐานะ มองสูงขึ้นไปนักปราชญ์ท่านว่า รู้จักตนของตนเสียก่อนเถิดแล้วความสงบสุขจะตามมา 4. มัตตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักประมาณท่านอธิบายว่ารู้จักประมาณในการบริโภคใช้สอยปัจจัยเครื่องบำรุงชีวิตไม่ให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไป ความจริงความรู้จักประมาณนั้นจำเป็นต้องใช้ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรต้องรู้จักประมาณทั้งสิ้น ไม่ให้มากเกินหรือน้อยเกิน อาหารการกินการพักผ่อนนอนหลับการทำงานความพยายามชอบพยายามใหญ่ ต้องให้เป็นไปพอดีจึงจะดี หย่อนเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ไม่สำเร็จผลที่ต้องการ ตึงเกินไปหรือมากเกินไปก็ย่อยยับเสียก่อนจะถึงจุดหมาย หลักธรรมสำคัญอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนาคือมัชฌิมาปฏิปทา หลักปฏิบัติสายกลางหรือทางสายกลางก็คือความพอประมาณนี้เอง ปราชญ์แต่โบราณสอนให้เว้นสิ่งอันเป็นโทษโดยส่วนเดียวให้พอประมาณในสิ่งอันเป็นคุณ เพราะสิ่งอันเป็นคุณบางอย่างจะกลายเป็นโทษเมื่อเกินพอดี ผู้ยังบริโภคกามอยู่ท่านก็สอนให้รู้จักประมาณระวังอย่าให้มากเกินไปคืออย่าหักโหมตามใจ ให้อนุโลมตามความต้องการของร่างกาย การคบมิตรการไปมาหาสู่เพื่อนฝูงก็ให้พอประมาณการสนิทเกินไปทำให้จืดจางเร็วและอาจเป็นทางให้ทะเลาะวิวาทหมางใจกินใจกันได้ง่าย แต่เมื่อห่างเหินเกินไปก็เหมือนไม่ตั้งใจคบไม่ดีทั้งสองอย่าง แม้การทำความดีก็ต้องทำให้พอดีจึงจะดีความเป็นคนดีก็ต้องเป็นให้พอดีจึงจะดีถ้าเกินไปคนก็ไม่นิยมเพราะเห็นว่าไม่เหมาะดังเรามักได้ยินเสมอว่าดีเกินไปซึ่งเป็นคำพูดทำนองตำหนิไม่ใช่ยกย่องแต่เป็นคำตำหนิที่คนถูกตำหนิมักจะพอใจ 5. กาลัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักการ อธิบายว่า รู้ว่าการไหนควรทำอะไร ควรพูดอย่างไรหรือไม่ควรพูด การทำอะไรถูกการนั้นเป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จ การกระทำหรือคำพูดแม้จะดี แต่ถ้าทำหรือพูดผิดการอาจให้โทษได้ สิ่งนั้นกลายเป็นไม่ถูก ดีชั่วถูกผิดจึงเป็นสิ่งที่แยกกันได้ ดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องถูกต้องเสมอไป ดีอาจผิดก็ได้ ชั่วไม่ได้หมายความว่าจะผิดเสมอไป ชั่วอาจถูกก็ได้ กาละและเทศะมีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องนี้ ขอยกตัวอย่างเรื่องการแต่งงานสักเรื่องหนึ่ง การแต่งงานเป็นที่นิยมของคนทุกชั้น ไม่มีใครตำหนิว่าผิด แต่ถ้าให้เด็กแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยเกิน เช่นอายุ 11 12 ก็จับแกแต่งงานไปแล้ว คงไม่มีใครยกย่องว่าดี คงลงความเห็นว่าผิดไม่ควร ทั้งนี้เพราะทำในการอันไม่ควร การกระทำอย่างเดียวกัน ถ้าทำถูกการก็อาจให้ผลดี ทำผิดการไม่ให้ผลดี หรืออาจให้ผลร้ายก็ได้ แม้ชาวนาก็ต้องไถ หว่าน คราด ดำ และเก็บเกี่ยวตามการอันควร ทำผิดการก็ไม่ได้ผล เหนื่อยแรงเปล่า โบราณสอนไว้ว่า เมื่อน้อยเรียนวิชา หาศีล เมื่อใหญ่เมื่อชราก็หมั่นทำบุญให้ทานและเจริญภาวนาให้มากขึ้น ถ้าทำสับการกันเสียก็คงไม่อาจให้เป็นไปได้ด้วยดี Maturity คือความสุกงอมของอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมขึ้นอยู่กับการอย่างหนึ่งด้วย บางทีพระพุทธเจ้าต้องคอยการเป็นเวลานานเพื่อจะแสดงธรรมกับใครสักคนหนึ่ง เช่นที่ทรงแสดงแก่พระวักกลิ หมอเมื่อจะผ่าตัดบางอย่างเช่นผ่าตัดต้อกระจกในตาของคนไข้ ยังต้องคอยให้ถึงการอันเหมาะสม การอบรมสั่งสอนคนก็เหมือนกัน คำสอนควรจะสัมพันธ์กับการ คืออายุของผู้รับคำสอน เมื่อยังไม่ถึงการอันควร เขาย่อมเข้าใจไม่ได้ เพราะไม่มีความพร้อม maturity กาละและเทศะจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง 6. ปริสัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักบริษัท คือชุมนุมชน คือรู้จักว่า ควรทำอย่างไรในชุมนุมชนนั้นๆ เป็นผู้รู้จักเข้าสังคมได้โดยไม่เก้อเขิน ไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของสังคม เข้าใจในสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์ Human Relationship เรียกว่าเป็นผู้เข้าสังคมได้ดี พยายามเรียนรู้อยู่เสมอว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรในสังคมนั้นๆ อยู่ในสังคมใดก็พอเข้ากับเขาได้ ในทางที่ดีที่ชอบ คนเราอยู่ในสังคม เจริญเติบโตในสังคม ถึงอย่างไรอย่างไรเราก็ต้องพัวพันอยู่กับสังคมตลอดชีวิต การเป็นที่นิยมชมชอบของสังคมจึงเป็นเกียรติและเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งของบุคคล คนทุกคนย่อมต้องสังกัดอยู่ในสังคมใดสังคมหนึ่ง หากไม่มีสังกัดเลยก็จะรู้สึกไม่สบายใจ แต่ถ้าเป็นสมาชิกของสังคมใดแล้ว เป็นที่รังเกียจของสังคมนั้น เพราะความประพฤติไม่ถูก ส่วนของเราก็ จะยิ่งลำบากใจมากขึ้น และไม่มีทางเจริญในสังคมนั้นได้ เคยเห็นคนบางคนทะนงตนว่าเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถเป็นบุคคลชั้นอาจารย์ในวิทยาลัยแต่เป็นผู้เข้าใจผิดหลงผิดในตนสังคมจึงไม่ต้องการเขาเข้าไหนใครก็รังเกียจเพราะหลงผิดในตนประการหนึ่งและไม่รู้จักสังคมอีกอย่างหนึ่ง ชอบพูดอวดตนและดูหมิ่นผู้อื่นเขาขาดการเรียนรู้ว่าสังคมไหนเขาควรปฏิบัติตนอย่างไร สังคมจึงรังเกียจเขาอย่างมากไม่มีใครต้องการคบหาสมาคมก็เพราะเขาไม่รู้จักสังคมไม่มี ปริสัญญุตา ความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่าเราต้องเข้าสังคมไม่ใช่ให้สังคมมาเข้าใจเราเราต้องศึกษาสังคมไม่ใช่ให้สังคมมาศึกษาเรา เรายังไม่มีอำนาจเหนือสังคมและดูเหมือนใครๆก็จะมีอำนาจเหนือสังคมไม่ได้ คนที่จะเปลี่ยนสังคมได้จะต้องมีอำนาจเหนือตนเองเป็นผู้ชนะตนเองได้แล้วเท่านั้น รูโซ ได้กล่าวไว้ว่า คนทุกคนเกิดมาอิสระเสรีแต่เขาก็ต้องอยู่ในความผูกพันหรือเครื่องจองจำเสียทุกแห่งไป มีคนไม่น้อยเชื่อว่าเขาเป็นนายเหนือคนอื่นแต่อันที่จริงเขาเป็นทาสยิ่งกว่าคนเหล่านั้นเสียอีก สำหรับรุสโซ เป็นนักปฏิวัติชาวฝรั่งเศสเป็นคนหนึ่งในพวกก่อการปฏิวัติใหญ่ในฝรั่งเศสพ.ศ. 2332 รุสโซมีชีวิตอยู่ระหว่างคริสตศักราช 1712 ถึง 1778 ผู้เขียน ดูเหมือนจะมีคนอยู่ไม่น้อยที่ต้องการมีอำนาจเหนือสังคมแต่เขาจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ เขายังต้องตกเป็นทาสของสังคมตราบเท่าที่เขายังไม่สามารถเอาชนะตนเองได้ คนที่ไม่ง้อสังคมจึงต้องเป็นบุคคลที่ชนะตนเองได้โดยเด็ดขาดแล้ว ถ้ายังรู้สึกตนว่ายังแพ้ตัวเองอยู่ก็อย่าทะนงตนหานไปทำ อำนาจเหนือสังคมเข้าจะเดือดร้อน 7. บุคลัญยุตา ความเป็นผู้รู้จักเลือกคบคน การคบคนเป็นเรื่องสำคัญประการหนึ่งในชีวิตคน ยิ่งในวัยต้นของชีวิตยิ่งต้องระวังให้มาก เด็กเสียเพราะคบเพื่อนไม่ดีจำนวนไม่น้อย และเด็กกลับตัวเป็นคนดีเพราะคบคนดีก็มีมาก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าควรเว้นการคบพาลแต่ให้คบบัณฑิตเพราะคบคนเช่นใดย่อมเป็นคนเช่นนั้น เพื่อนที่เรารักย่อมมีอิทธิพลต่อเราอยู่บ้างมากหรือน้อยเป็นรายๆไป การคบคนเลวย่อมชวนให้เลวตามจึงเป็นอัปมงคลแก่ตน ส่วนการคบคนดีย่อมชักนำให้ดีตามจึงเป็นมงคลแก่ตนเพราะฉะนั้นจึงควรเลือกคบคนที่จะทำให้คุณธรรมของเรามั่นคงหรือเจริญขึ้น ในที่นี้ขอเสนอคนที่ไม่ควรคบและคนที่ควรคบตามแนวพุทธมติ คนที่ไม่ควรคบ 1. คนปอกลอก 2. คนดีแต่พูด 3. คนช่างประจบสอพลอ 4. คนชักชวนในทางเสื่อม ทั้งสี่จำพวกนี้ทรงเรียกว่ามิตรเทียมไม่ควรคบ ควรหลีกเลี่ยงเสียให้ห่างไกล มิตรปอกลอกนั้นคือคนเห็นแก่ได้ของเพื่อนจะพูดจะทำอะไรก็มุ่งผลประโยชน์ที่จะได้รับจากเพื่อนเป็นทรัพย์สินเงินทองบ้างเป็นเกียรติยศชื่อเสียงบ้าง ถึงคราวที่ตนควรจะเสียสละบ้างก็ไม่ยอมแต่ของของเพื่อนตนอยากได้อยู่ตลอดเวลาได้เท่าไรไม่รู้จักพอ ผู้หญิงบางคนคบชายเพื่อหวังปอกลอกชายบางคนคบหญิงเพื่อหวังปอกลอกอย่างเดียวกันจึงควรต้องระวังให้ดีคนพวกนี้อาจพูดหวานขานเพราะ ยกยอต่อหน้าอย่างเลิศลอยโดยไม่ได้มีความรู้สึกจริงจังดังที่พูด แต่พูดเพื่อหวังผลประโยชน์เมื่อได้แล้วก็ยิ้มเยาะลับหลัง คนดีแต่พูดนั้น คือดีแต่พูดให้หวังลมลมแรงแรงถึงคราวจริงเข้าไม่ได้อะไร ลูกน้องที่ได้นายซึ่งเป็นคนดีแต่พูดก็นับว่าเป็นกรรมเพราะจะไม่ได้อะไรจริงตามที่นายบอกมีแต่พูดและพูดเท่านั้น เพื่อนฝูงที่ดีแต่พูดก็เหมือนกันคอยอ้างนั่นอ้างนี่หลบหลีก เรื่องที่จะต้องรับผิดชอบหรือช่วยเหลือเพื่อนฝูงอยู่ร่ำไป คราวที่แล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขอคราวต่อไปเถอะนะแต่พอถึงคราวก็อีกก็มีเรื่องอ้างได้อีกเสมอเพราะเป็นคนดีแต่พูด คนหัวประจบนั้นคือจะทำดีก็คล้อยตามจะทำชั่วก็คล้อยตามต่อหน้าสรรเสริญลับหลังนินทามีอาการพินอบพิเทาประหนึ่งว่าเลื่อมใสศรัทธาเหลือเกินแต่ในใจนั้นหาได้เป็นดังนั้นไม่พูดยกยอให้เหลิงเมื่อพลาดแล้วซ้ำเติมในภายหลัง โดยปกติคนหัวประจบและสอพลอนั้นเป็นผู้ขาดความเชื่อมั่นในตนเห็นตนเป็นผู้ไร้ความสามารถที่จะพึ่งตนและสร้างความสำเร็จแก่ตนได้จึงต้องคอยเหลียวหาที่พึ่งอยู่เสมอ วิธีแสวงหาของเขาก็เป็นวิธีที่เลวคือประจบสอพลอทำตนให้เป็นที่รักของอีกฝ่ายหนึ่ง โดยต้องทำลายใครสักคนหนึ่งลงไป เรียกว่าวิธีเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น คนอย่างนี้ควรเว้นเหมือนกัน คนชักชวนในทางเสื่อมนั้นตัวอย่างเช่นชักชวนให้ทำทุจริตคิดไม่ชอบต่างๆชักชวนโกงบ้านโกงเมืองชักชวนให้ฉ้อราษฎร์บังหลวงชักชวนให้โกหกหลอกลวงพ่อแม่ชักชวนให้มีเมียมากๆโดยไม่คำนึงถึงความลำบากจะตามมาในภายหลัง หวังแต่ความสนุกเพลิดเพลินเพียงชั่วครู่ชั่วคราว ชักชวนทำความผิดทางอาญาเช่นจี้ปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ ชวนฉุดคร่าอนาจารข่มขืนผู้หญิงเป็นต้น เหล่านี้ล้วนเป็นทางเสื่อมทั้งนั้น ใครมาชักชวนอย่างนี้ให้รีบเลิกคบเสียขืนคบต่อไปต้องพบกับความเสื่อมแน่ๆคนที่ควรคบ พระพุทธเจ้าทรงแสดงมิตรที่ควรคบไว้สี่พวกคือ 1. มิตรมีอุปการะ 2. มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ 3. มิตรแนะประโยชน์ 4. มิตรมีความรักใคร่ มิตรมีอุปการะนั้นคือคนที่ช่วยเหลือในยามต้องการความช่วยเหลือ เอาใจสอบถามความขาดแคลนในยามปกติมุ่งอุปการะมิตรให้ได้ดีมีสุขแม้จะเหนือตนก็ ไม่ คิดริษยาสงเคราะห์มิตรด้วยสิ่ง ที่เป็นประโยชน์แก่มิตร มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์นั้นคือสุขก็สุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันไม่ทอดทิ้งในยามวิบัติขัดข้องไม่ตีตนออกห่างเมื่อมิตรตกงานหรือยากจนลง ตรงกันข้ามคอยอุ้มชูช่วยเหลือเท่าที่สามารถทำได้ เห็นสุขทุกข์ของมิตรเสมอด้วยสุขทุกข์ของตน มิตรแนะประโยชน์คือเพื่อนที่ห้ามมิให้ถลำเข้าไปทางชั่วให้ตั้งอยู่ในความดีบอกทางแห่งความสุขความเจริญให้ มิตรมีความรักใคร่คือผู้ซึ่งรักเพื่อนด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีลับลมคมในไม่คดในข้องอในกระดูก ให้เกียรตินับถือแม้เครือญาติของมิตรมีจิตเมตตาปราณีต่อมิตรจริงๆเมื่อได้มิตรประกอบด้วยคุณสมบัติ4ประการดังกล่าวมาท่านว่าให้ตั้งใจคบด้วยดีรู้จักถนอมมิตรรู้จักรักษาถ้าไม่รู้จักรักษาจะต้องเสียมิตรที่ดีไป แล้วจะเสียใจภายหลัง เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากนี่เป็นเรื่องจริง คนดีต้องฉลาดรู้จักเลือกคบคนดีคนมีศีลมีธรรมการคบคนเลวคนไม่มีศีลไม่มีธรรมนั้น แม้จะปรากฏเหมือนว่ามีประโยชน์ในบางคราวหรือในระยะต้นแต่ย่อมจะต้องลงท้ายด้วยทุกข์เดือดร้อน คนชั่วไม่นับถือตนเองเป็นการยากที่จะให้นับถือผู้อื่นอย่างจริงใจ พรรณนาธรรมของสัตบุรุษ7ประการซึ่งเรียกว่าสัพปริสธรรมโดยปริยายหนึ่งมาพอสมควรแล้วเป็นแนวทางให้เห็นได้ว่าธรรมของคนดีเป็นอย่างไรธรรมของสัตบุรุษอย่างนี้แหละไม่แก่ไม่คร่ำคร่าใช้ได้ทุกกาลทุกสมัย พระพุทธเจ้าสอนไว้ 2,500 กว่าปีมาแล้วเวลานี้ก็ยังทันสมัยอยู่ธรรมของสัตบุรุษไม่ล้าสมัยเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า ชีรันติเวราชรธาสุจิตตา อาโทสรีรัมปิชรังอุเปติสตัญจะธัมโมนะชรังอุเปติ ราชรถที่วิจิตรเพลิดพลายยังคร่ำคร่าได้สรีระร่างกายก็ต้องแก่แต่ธรรมของสัตบุรุษทันสมัยอยู่เสมอ ลองนึกถึงการใช้รถสมัยต่างๆเราจะเห็นได้ว่าความนิยมแต่ละยุคแต่ละสมัยได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างไร เครื่องแต่งกายก็เหมือนกันแต่ธรรมที่ถูกต้องนั้นไม่ล้าสมัยทันสมัยและก้าวหน้าอยู่เสมอ อันหนึ่งสัตบุรุษกับสัตบุรุษนั้นจึงจะสนทนากันเข้าใจดีเพราะมีภูมิธรรมมีภูมิจิตเสมอกันแม้สัตบุรุษจะเข้าใจอสัตบุรุษแต่อสัตบุรุษย่อมไม่อาจเข้าใจสัตบุรุษได้ ธรรมของทั้งสองห่างไกลกันมากท่านจึงกล่าวว่า ท้องฟ้ากับพื้นดินนับว่าห่างกัน ฝั่งมหาสมุทรทั้งสองด้านนับว่าไกลกัน แต่ธรรมของสัตบุรุษคือคนดีและของอสัตบุรุษคือคนชั่ว ยังห่างไกลกันยิ่งกว่านั้น ด้วยประการฉะนี้จึงพูดกันไม่รู้เรื่องเข้ากันไม่ได้ต้องแยกทางกัน คนดีไปสวรรค์คนชั่วลงนรก ดุดดะดังดะดะมานานังดุกรังกัมมกุปตัง อาสันโตนานุกุปปันติสตังธัมโมดุรันวโย เมื่อคนดีให้สิ่งที่ให้ได้ยากอยู่ทำกรรมที่ทำได้ยากอยู่คนไม่ดีย่อมทำตามไม่ได้ ธรรมของสัตบุรุษคือคนดีทำตามได้ยากเดินตามได้ยาก ที่เดินตามได้ยากก็เพราะอสัตบุรุษเดินตามกระแสกิเลส ส่วนสัตบุรุษเดินทวนกระแสกิเลสเดินตามกระแสแห่งธรรม กระแสแห่งธรรมทวนกันกับกระแสแห่งธรรม อธรรมไหลลงสู่เบื้องต่ำพัดคนผู้ตกลงไปในกระแสของมันให้ตกลงไปในทางต่ำ ส่วนธรรมไหลขึ้นเบื้องสูงช่วยพัดผู้ตกลงไปในกระแสของมันให้ขึ้นสูง ธรรมกับอธรรมสัตบุรุษกับอสัตบุรุษตรงกันข้ามอยู่อย่างนี้ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงแก่พระเจ้าประเสนทิโกศล เพราะทรงปรารภพระนางมาริกาเทวีมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระนางมาริกาเทวี วันหนึ่ง พระนางมาริกาเทวีเสด็จเข้าไปยังห้องสงสนาน ทรงล้างพระโอษฐ์แล้วน้อมพระองค์ลงเพื่อชำระพระชง สุนัขตัวโปรดตัวหนึ่งเข้าไปพร้อมกับพระนาง เห็นพระอาการของพระนางดังนั้น จึงเริ่มจะทำเมถุนกรรม พระนางทรงพอพระทัยในภาษาของสุนัข จึงประทับเฉยอยู่ในท่านั้น พระเจ้าประเสนทิโกศลทอดพระเนตรอยู่ที่พระแกร แห่งปราสาทชั้นบน ทรงเห็นกิริยานั้นโดยตลอด เมื่อพระนางเสด็จขึ้นมาพระราชาจึงตรัสว่า ฉิบหายเสถิดหญิงถ่อยทำไมจึงทำกรรมลามกอย่างนั้น หม่อมฉันทำอะไรเพคะ ก็เสพเมถุนกับหมาไม่ใช่หรือ ไม่เลยพระองค์หม่อมฉันไม่ได้ทำ ฉันเห็นกับตาแท้ๆยังจะปากแข็งปฏิเสธฉันจะเชื่อเธอได้อย่างไร หญิงถ่อยทำกรรมไม่สมควรฉิบหายซะเถิด ไหวพริบในการเอาตัวรอดนั้น โดยปกติหญิงมีดีกว่าชายดังนั้นพระนางจึงทูลว่า ขอเดชะ ผู้ใดเข้าไปในห้องน้ำนี้คนเดียวก็จะดูเหมือนสองคน หม่อมฉันเคยเห็นมาแล้วหลายครั้ง อย่าฉันไม่เชื่อเธอเธอพูดปดได้อย่างหน้าตาเฉย ไม่เชื่อก็ลองสิเพคะลองลงไปดูหม่อมฉันจะยืนมองดูอยู่ตรงนี้ ตามว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลติดข้างจะโง่เขลาเชื่อคนง่าย ยิ่งพระอัครมเหสีองค์โปรดด้วยแล้วก็ยิ่งทรงเชื่อง่ายยิ่งขึ้น จึงเสด็จลงจากปราสาทเข้าสู่ห้องน้ำนั้น พระนางมาริกาทอดพระเนตรอยู่ที่พระแกร ทูลพระราชาว่า ทรงทำอะไรนั่นมหาราช ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่จริงพระองค์กำลังเสพเมถุนกับแม่แพะ จริงหรือมาริกา ก็หม่อมฉันเห็นและทูลอยู่เดี๋ยวนี้ พระราชาทรงเชื่อสนิทว่า ห้องน้ำนี้อาถรรพ์ใครเข้าไปก็จะต้องเห็นของแปลก ไม่ได้ทำก็เห็นเป็นธรรมคนเดียวเห็นเป็นสองคน พระนางมาริกาทรงดำริว่า เราลวงพระราชาได้แล้ว ทรงโสมนัสอยู่ครู่หนึ่ง ไม่นานนัก วิปฏิสาร คือความร้อนใจพระมองเห็นกรรมชั่ว ก็เกิดขึ้นว่า เราได้ทำกรรมชั่วเสร็จแล้ว เรากล่าวตู่พระราชาด้วยถ้อยคำไม่จริง พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอัครสาวกทั้งสอง พระอสีติมหาสาวกคงจะทรงทราบ และทราบกรรมชั่วของเราเป็นแน่แท้ เราทำกรรมหนักเสียแล้ว คนทำแต่ความดีอยู่ประจำเมื่อทำความชั่วเพียงเล็กน้อยก็เดือดร้อนมาก ตรงข้าม คนทำความชั่วอยู่ประจำเมื่อไปทำความดีอะไรเข้าเล็กน้อยก็ปิติมาก พระนางมาริกานั้น ทรงทำความดีมาตลอดแม้คราวที่พระราชาบริจาคทานครั้งใหญ่อันมีชื่อว่า อาสทิสทาน วงเล็บเปิด ทานที่ไม่มีทานใดเหมือนวงเล็บปิด ทรงบริจาควันหนึ่งคิดค่าเป็นทรัพย์ถึง14โกฏ เศวตฉัตรบัลลังก์สำหรับประทับนั่ง เชิงบาทตั่งสำหรับรองพระบาทแห่งพระตถาคตเจ้า สี่อย่างนี้มีค่าเหลือล้นนับไม่ได้ ในเวลาสิ้นพระชนพระนางมิได้ระลึกถึงการบริจาคใหญ่เห็นป่านนี้ มิได้ระลึกถึงความดีที่ทรงสั่งสมมาโดยตลอด แต่พระทัยมัวระลึกถึงด้วยความเดือดร้อนพระทัย ในกรรมอลามกที่ทรงกระทำเมถุนกรรมกับสุนัข และคำหลอกลวงพระราชากล่าวตู่พระราชาว่า เสพ เมถุนกับแม่แพะ อาสนกรรมของพระนางเป็นอกุศล สิ้นพระชนแล้วจึงบังเกิดในอเวจีนรกด้วยกรรมนั้น พระราชาทรงอาลัยในพระนางอย่างยิ่ง มีพระประสงค์จะทราบคติของพระนางว่า ไปบังเกิดณที่ใด เมื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้วจึงเสด็จไปเฝ้าพระศาสดา มุ่งหมายจะทูลถามภพที่พระนางมัลลิกาไปเกิด พระศาสดาทรงทราบเรื่องโดยตลอดจึงทรงบันดาลให้พระราชาระลึกไม่ได้ ซึ่งข้อความที่จะทูลถาม ทรงชวนสนทนาในเรื่องอื่นๆจนพระราชาถวายบังคมลา เมื่อกลับมาถึงพระราชวังจึงระลึกได้ เป็นไปโดยทำนองนี้7 วัน พอวันที่8พระนางมัลลิกาก็พ้นจากอเวจีนรก ไปบังเกิดในภพดุสิต ถามว่า เพราะเหตุไรพระศาสดาจึงทรงบันดาลให้พระราชาทรงลืมถามเรื่องพระนางมัลลิกา ตอบว่า 1. พระนางมัลลิกาเป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่งของพระราชา หากทรงทราบว่าพระนางไปตกนรกพระราชาจะทรงเสียพระทัยมาก 2. พระนางมัลลิกาได้ทรงให้ทานรักษาศีลมาโดยตลอด ใกล้ชิดพระศาสดาและพระอัครสาวก ส่วนกรรมที่ไม่ดีอันเป็นเหตุให้พระนางไปตกนรกนั้น พระราชาไม่ได้ทรงทราบ หากพระราชาทรงทราบว่าพระนางไปตกนรก ก็จะสิ้นความเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม จะทรงเห็นไปว่าหากนางผู้สมบูรณ์ด้วยศรัทธาเห็นป่านนี้ยังตกนรกแล้วไซ การให้ทานจะมีผลอะไร เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงทรงบันดาลให้พระราชาลืมถามเรื่องกำเนิดของพระนางมัลลิกา พอถึงวันที่8พระศาสดาเสด็จไปบิณฑบาตที่พระราชวัง พระราชาทรงสดับว่า พระศาสดาเสด็จมาจึงรีบเสด็จลงมารับบาตรทูลให้เสด็จขึ้นสู่ปราสาท แต่พระศาสดาแสดงพระอาการว่าจะประทับนั่งที่โรงรถ พระราชาจึงอนุโลมตาม ทรงรับรองด้วยข้าวยาคูและของควรเคี้ยว แล้วทูลเล่าเรื่องที่เสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลถามถึงคติของพระนางมาริกาถึง7 วัน แต่ทรงลืมเสียทั้ง7 วัน มีพระประสงค์ทรงทราบว่าพระนางไปเกิดที่ใด พระนางไปบังเกิดในภพดุสิตมหาบพิตรพระศาสดาตรัสตอบ พระราชาทรงปราโมทย์และทูลว่า พระเจ้าข้า หากพระนางมาริกาไม่บังเกิดในดุสิตแล้วใครจักไปเกิด สตรีเช่นกับมาริกานั้นไม่มี พระนางคิดแต่เรื่องทำบุญทำกุศลอยู่ทุกอิริยาบถ คอยจัดแจงสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อถวายทานแด่พระตถาคตบ้าง แด่พระอัครสาวกและสาวกอื่นๆบ้าง ตั้งแต่พระนางไปสู่ปรโลกแล้วสรีระของข้าพระพุทธเจ้าไม่กระปรี้กระเปร่าเลย พระศาสดาตรัสปลอบว่า มหาบพิตรอย่าทรงคิดอะไรมากเลยความตายและความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสิ่งแน่นอนของสัตว์ทั้งปวงไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ นิ่งไปครู่หนึ่งพระศาสดาทอดพระเนตรเห็นรถ ราชรถอยู่หลายคันณที่นั้นจึงตรัสถามว่า นี่รถ ของใครมหาบพิตร พระราชาประคองอัญชลีเหนือพระเศียรและทูลว่า รถของพระเจ้าปู่พระเจ้าข้า นี่ของใครของพระชนกพระเจ้าข้า มันคร่ำคร่าไปหมดแล้ว ใช่พระเจ้าข้า ใช้เพียงอายุคนเดียวราชรถของพระเจ้าปู่มาไม่ถึงพระชนก รถของพระชนกมาไม่ถึงพระองค์ มหาบพิตรสิ่งเหล่านี้กระทำแล้วอย่างวิจิตรยังคร่ำคร่าได้ ไฉนเล่าสรีระร่างกายซึ่งอ่อนกว่าไม้จะไม่คร่ำคร่าเพราะชรา มหาบพิตรความจริงธรรมของสัตบุรุษเท่านั้นที่ไม่แก่ไม่คร่ำคร่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเข้าถึงชราโดยทั่วหน้ากัน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ราชรถที่วิจิตรสวยงามยังคร่ำคร่าได้แม้สรีระร่างกายก็ต้องเข้าถึงชรา แต่ธรรมของสัตบุรุษย่อมไม่เก่า สัตบุรุษสนทนากับสัตบุรุษเข้าใจกันดี